สุขสันต์วันเกิดครับ
ใจจ้ะขอบใจทุกคนเลยนะ
ครูคะ พวกเราทุกคนขอให้ครูมีความสุขมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ใจจ้ะ
ถึงพวกเราเพิ่งจะรู้จักครูได้ไม่นาน แต่ครูก็ปฏิบัติกับพวกเราเป็นเสมือนแม่ของพวกเรา พวกเราอ่ะ เป็นเด็กกำพร้าของสังคม ไม่ได้อบอุ่น ไม่ได้เข้มแข็ง และก็ไม่ได้มั่นใจอย่างที่พวกเราแสดงออกนะ แต่โชคดีค่ะ ที่มีครูเป็นเสมือนแม่ของพวกเรา
ไม่เอาแก
โอ้ ก็เป็นอาจารย์แม่ครับ
นั่นน่ะสิคะ
ว้าย อิชมด กูกำลังซึ้ง ก็มันมีหน่อยนึงอ่ะนี่ค่ะครูบี มีโน้ตจากคุณพ่อครูบีมาด้วยนะคะหนูจดแบบ word by word เลยค่ะ ไอ้บีมีความสุขนะลูก อย่าลืม ชนะอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าชนะใจตัวเองค่ะ
ฟังครูนะ โชว์ชุดเมื่อกี้เนี่ย ถึงแม้ว่าจะฉุกละหุกไปหน่อย แต่ก็พร้อมเพรียงสวยงามดี <laughs> เกมวันพรุ่งนี้เอาแบบนี้เลยนะ รู้ไหม <coughs> แต่ก่อนเนี่ยนะครูอาจจะอยากชนะ แต่วันนี้ความสุขของครูอ่ะ ไม่ได้แค่เห็นพวกเธอชนะได้เหรียญทอง แต่ครูอยากจะเห็นพวกเธอเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหมือนที่พ่อครูบอก ชนะอะไรก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าชนะใจตัวเอง สาธุ แซว